ล็กๆคำแรกที่ผมนำมาฝากนะครับจะเป็นซุปครับซุปเย็นครับปกติแล้วคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับซุปที่เย็นๆเท่าไหร่นักแต่เมืองไทยเราเนี่ยแหละครับเหมาะที่จะทานซุปเย็นมากๆเลยเพราะว่าอากาศร้อนนะครับซุปเย็นเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะไม่ผ่านการกระบวนการที่ทำความร้อนสูงๆนะครับคือถ้าเกิดผ่านเนี่ยก็จะเป็นความร้อนต่ำๆนานๆนะครับทำให้คุณค่าทางอาหารเนี่ยยังคงคุณค่าอยู่เยอะมากทีเดียวนะครับซุปวันนี้ที่ผมจะทำนะครับเป็นซุปเย็นอะโวคาโดและก็แตงกวาครับสำหรับตัวอะโวคาโดเนี่ยหลายๆคนก็จะมีคำถามว่าโอ้โหทานแล้วอ้วนหรือเปล่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันเยอะถ้าเปรียบเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆซึ่งเกือบจะไม่มีไขมันเลยนะครับแต่ไขมันที่อยู่ในอะโวคาโดเนี่ยเป็นไขมันดีครับเวลาที่เรารับประทานแล้วเนี่ยนะครับจะเข้าไปช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย แอล ดี แอล ด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายทีเดียวครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอะโวคาโดกันก่อนนะครับอะโวคาโดเนี่ยวิธีการปอกง่ายๆครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรมากเขาจะมีเมล็ดใหญ่ๆอยู่ที่แกนกลางนะครับเราใช้มีดเนี่ยฮะ ค่อยๆหั่นลงไปพอหั่นแล้วไปติดเม็ดไม่ต้องไปฝืนว่าผ่าให้เม็ดขาดจากกันนะครับเราเนี่ยฮะค่อยๆกลิ้งอะโวคาโดไปรอบๆนะครับให้มีดเขาวนบรรจบมาอีกด้านหนึ่งเท่านี้เองนะครับแล้วเราก็บิดอะโวคาโดให้หลุดจากกันจะใช้ช้อนแคะออกมาก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วเปลือกอะโวคาโดเนี่ยเขาหลุดง่ายครับเท่านี้เองนะฮะ สำหรับตัวเมล็ดนะครับเราก็สามารถบิดออกง่ายๆคุณผู้ชมเนี่ยนะจับมันๆนะครับเฉาะลงไปทีเดียวครับแล้วก็บิด ครับก็จะหลุดออกมาแล้วฮะ มะนาวครับผมใส่ลงไปตัดรสนิดหนึ่งนะครับเราจะใส่แตงกวาลงไปประมาณสักลูกครึ่งนะครับเกลือพริกไทยครับผม ผมใส่ครีมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็น้ำสต๊อกผักครับสำหรับตัวเครื่องปั่นเนี่ยเวลาที่พลจะซื้อพยายามจะเลือกโหลที่เป็นแก้วครับข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยมันก็จะเห็นสีของอาหารของเราชัดนะครับนอกจากนั้นตัววัสดุที่เป็นแก้วเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ดูดสีดูดกลิ่นด้วยดังนั้นเวลาที่ผมทำเครื่องดื่มเปลี่ยนมาอาหารเปลี่ยนไปเครื่องดื่มก็มั่นใจได้นะครับว่าจะไม่มีกลิ่นใดๆติดไปกับอาหารของเราทั้งนั้นนะครับปั่นให้เนียนดีครับผม ปั่นให้เนียนดีนะครับเราชิมรสนิดนึงนะครับเราจะปรับเค็มจะปรับใส่พริกไทยเพิ่มได้หมดเลยนะครับซุปเย็นเนี่ยชื่อเขาก็บอกแล้วฮะว่าว่าเย็นดังนั้นเนี่ยเราจะทานที่อุณหภูมิที่เย็นจัดๆนะครับก่อนที่จะรับประทานเนี่ยผมแนะนำว่าเอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยครับจะอร่อยที่สุดแล้วครับระหว่างที่ซุปแช่เย็นอยู่นะครับเดี๋ยวมาทำตัวแต่งหน้าชีสเย็นนะครับเข้ากับพาร์มาซานได้อย่างดีทีเดียวผมจะทำพาร์มาซานกรอบนะครับพาร์มาซานเราขูดให้เป็นฝอยก่อนนะครับ กระทะเริ่มร้อนนะครับ เราจะทำพาร์มาซานให้เป็นแผ่นกรอบๆบางๆครับไม่ต้องร้อนมากนะครับให้เขาค่อยๆทำงานละลายอย่างช้าๆบนกระทะนอนสติกนะครับ พอพาเมซานแห้งนะครับแล้วก็กรอบแล้วนะครับเนี่ยฮะ ค่อยๆแซะออกมาครับพลิกด้านครับ หลังจากที่พาร์มาซานของเรานะครับสีสวยดีแล้วก็กรอบแล้วนะครับอ่ะเอาออกจากความร้อนเลยครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟซุปแล้วครับนอกจากเสิร์ฟกับพาร์มาซานแล้วเดี๋ยวผมจะโรยหน้าด้วยแตงกวาชิ้นเล็กๆสวยงามครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคำแรกเย็นๆสดชื่นสดชื่นให้คุณผู้ชมได้กินจุบจิบกันนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าซุปเย็นอะโวคาโดและแตงกวาครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเมนูสร้างสรรค์ที่เพิ่งได้รับชมไปถ้าไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่สักเมนูเดียวกด subscribe เราสิครับ